ทำสระว่ายน้ำในสวนหลังบ้านแบบง่ายๆ อี พี นี้ก็จะเป็นการโบกปูนแล้วนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ผมก็จะปูตะแกรงลวดแบบนี้นะครับ จากนั้นก็เอาปูนมาเทแล้วก็เขย่าให้ปูนลงไปด้านล่างของตะแกรงลวดนะครับทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ โดยผมจะเริ่มโบกปูนที่ขอบสระก่อนนะครับ โดยมีโฟร์แมนน้อยคอยตรวจงานอยู่ไม่ห่างเลยนะครับ คือน้องตื่นเต้นมากเลยครับที่จะได้มีสระน้ำไว้เล่นเป็นของตัวเอง โดยสภาพอากาศวันนี้นะครับถึงจะมีลมมาบ้างแต่แดดก็ร้อนสุดๆเลยนะครับ โชคดีที่ผมได้ทำหลังคาสแลนไว้แล้วนะครับ ก็ช่วยได้เยอะเลยนะครับ งานปูนเป็นอะไรที่ค่อนข้างหนักนะครับ วันนี้ผมก็เลยจ้างคนมาช่วยผสมปูนนะครับ หลังจากโบกปูนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ปล่อยให้ปูนเซ็ตตัวหมาดๆหน่อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมก็จะใช้ฟองน้ำชุบน้ำบิดมันหมาดๆมาปั่นปูนแบบนี้นะครับ ปั่นไปให้ทั่วเลยนะครับ โดยบริเวณไหนนะครับที่รู้สึกว่าหินที่เราใส่ไปนะครับมันโผล่ขึ้นมาเยอะ ผมก็จะชุบน้ำมันเปียกหน่อยนะครับ จากนั้นก็โรยปูนผงลงไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ปัดปาดให้เรียบๆนะครับ ก็ทำแบบนี้นะครับไปเรื่อยๆ จนทั่วพื้นที่ที่เราได้โบกปูนไว้นะครับ ใครที่จะทำตามนะครับงานปูนผมแนะนำให้ใส่ถุงมือนิดนึงนะครับเผื่อบางคนแพ้ปูนนะครับ หลังจากที่เราใช้ฟองน้ำชุบน้ำบิดมันมาดปั่นไปแล้วนะครับ ให้ใช้ไม้กวาดที่เรากวาดบ้านนะครับ กวาดเอาเม็ดทรายออกนะครับ เพื่อให้พื้นผิวเรียบเนียนขึ้นนะครับ หลังจากทำเสร็จแล้วก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับสำหรับ อี พี นี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ แค่นี้ก็ทำทั้งวันแล้วนะครับ อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตแบบเรียลไทม์ให้ดูวันต่อวันเลยนะครับ